เนาะ ดูใบใบล่าสุดของเขาออกมาต้นที่หกนะจ๊ะด่างสวยเลยจ้าบอนใบกลมนะจ๊ะ นะจ๊ะ ต้นที่ยี่สิบจ้า ใบเขาจะเปื้อนๆนิดนึงเนาะเปื้อน น้ำฝนเขาหยดลงมาเนาะ ต้นที่ยี่สิบนะจ๊ะ บอนแข้งเนาะบอนกาบบอนแข้งจ้ะ สวยๆเลยจ้ะยี่สิบบาทเท่านั้น ต้นใหญ่มากเลยเนาะแล้วก้านยังใหญ่เลย ต้นที่ยี่สิบนะจ๊ะ อันนี้ต้นที่ ยี่สิบเอ็ดจ้า มี มีสองต้นนะจ๊ะสองต้นในหนึ่งกระถางนะจ๊ะ จะมีเป็นใบหอกอยู่หนึ่งต้นเนาะอยู่ข้างๆอันนี้จะเป็นใบหอกนะจ๊ะนี่ต้นนี้จะเป็นใบหอกนะจ๊ะนี่เป็นใบหอก เขียวอ่อนๆเขียวเข้มแล้วก็มีเม็ดแดงฝังแล้วก็จะมีสีเข้มๆอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่งนะจ๊ะนี่ต้นนี้คือนี่อีกหนึ่งต้นเนาะสีเข้มอยู่ข้างๆนี่อีกหนึ่งต้นนะจ๊ะ สองต้นในหนึ่งกระถาง นี่สายเข้ม อันนี้สายเข้มแน่ เข้มจริงๆ จะยิ่งใหญ่ยิ่งเข้มยิ่งดำเนาะ แล้วก้านดำ